มาแล้วพี่น้องมาแล้วกำลังเสียวลงน้ำพี่น้อง เรือลำนี้จักฝีพายนี่จักฝีพายเนี่ยจักคน
12
12 คน
ดึงหน่อยดึงหน่อย
12 ฝีพายนี่หัวหน้าทีมเพิ่นพาลงแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ หัวหน้าทีมเพิ่นพาไปแล้ว12 ฝีพายเนาะไอ้เนาะ
แมนแมน
นี่12 ฝีพายพี่น้องเอ๋ย ไปแล้วเอ้าหุยเลยหุย ประเพณีแข่งเรือยาวแก่งกอกพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาคลิปนี้ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผมนี่คืออยู่เวทีตอนนี้กำลังตั้งเครื่องตั้งเวทีอยู่ครับมื้อนี้สามหนุ่มสามมุม ได้กรุ๊ปน้อยผู้ละอัน อันนี้คือของที่ระลึกจากผู้ที่นุ่มแสงเดือนกามันดิ เอากามาทั้งหน้า
โอ้ยกาไปทางหลัง
เอาละครับพี่น้องก่อนอื่น ไอ้ทีมงานเขาตั้งเวทีเครื่องเสียงทางนี้ให้มันเลี้ยวก่อนเฮาสิลงไปเบิ่งหยังเกาะท่าเขาเจ้ามองเส้นไส้มองเส้นไส้ มองเรือเขาเส้นไส้อยู่พุ่นบ่ ไปเดี๋ยวอาจารย์ตัวกับอาจารย์เล็กพาเลาะ ไปเบิ่งมองเขาเจ้าแข่งเหือหรือว่าสวงเหือทางนี้ก็ให้อาจารย์อึ้งกับอาจารย์เก่งเพิ่นคุมงานกับแม่ใหญ่นำ คุมงานทีมงานเวทีเครื่องเสียงไปเฮา ไปกันเลยอันนั้นคือมองซุ่ม ออกบูดออกอิหยังอยู่ทั้งพุ่นมาเมื่อคืนนี้ทั้งพี่เฮากสิพากันไป ลงไปเบิงหม่องเขาเจ้าสีสวงเหือ อ่ะบรรยากาศวันนี้พี่น้องพากันไปเบิง หม่องสวงเหือเป็นแนวใดตามมาพี่น้องตามมา ย่างมาหอดแล้วพี่น้องบัดนี้ทั้งพี่ทั้งพุ่นสิเป็นวัดพี่น้องเอ๋ย พุ่นสิเป็นวัดพุ่น จานเล็กกับจานโตยพุ่นพระโอ้นี่บ่
นี่แล้ว
โอ้เขาจะเอาลงนี่บ่เฮือนั่น
ทางพุ่นก็มีมันมีหลายบอนเด้
โอ้มีหลายบอลใส่ทงใส่นั่น นี่ว่าเสียนใส่โอ้ อันนี้เพิ่นแม่ค้าแม่ขายเพิ่นกำลังลงเครื่องลงของพี่น้องเอ้ย ขายเครื่องขายของกัน อันนี้บ่วงดนตรีของพ่อใหญ่แสวง
แม่น
นี่เด้ของอีพ่อข่อย ว่าได้ลงไปยามเพิ่น ไปพาจะไปยามเพิ่นจักบาทนะมาและบ่เห็นและบ่ อีพ่อแสวงข่อยมาและบ่นอ อันนี้เวที เพิ่นกำลังแต่ง เพิ่นเอาไว้ให้คนมา อันนี้สิเป็นการแสดงกลางเว้น <coughs> แสดงกลางเว้นตัวไอ้พ่อแสวงเรา นี่บ่อน้ำตัวนี้เนาะเขาเจ้าสิส่วงเฮือเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเขามาเบิ่งเวทีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเขามาดูเวทีก่อนเด้อ ก็คือจืดใช่ปะ
แต่ก็ไม่ได้แหลมหรอมั้ง
เนาะ
ก็ไม่ได้แหลมแล้ว
ไปจืดๆแล้วบัดนี้โอ้ย ตายแล้ว โอ้สิบ่ใส่เกลือบูดบ่มานี่ เพิ่นใส่โต๊ะตั้งแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ แน่นมแสวง ตู้ลำโพง เอ๊ะอาจารย์ดนตรีมาพอดีนั่น มาแล้วอาจารย์ดนตรีมาแล้วเป็นอิเล็กโทนพี่น้องเป็นอิเล็กโทน ไปจะไหนพอ เสียวย่ำไหนเอาย่ำไหนจังน้อยบ่ ตึมตั้มแล้วเนาะพ่อเนาะเออ
คือเดี๋ยวพ้นต้องเรียนเกือบนาพี่ไห่เลย
แม่ลูกก็นอนอยู่หั่นล่ะนอนอยู่ใต้ห้านแล้วเมื่อคืนก็ดี
เฮ็ดโลดแล้วคันนี้
ฝนตกลิ้นเด้พ่อเมื่อคืนฝน ตี 2เนาะเมื่อคืนเนาะโอ้ยจังหวะ ไปไหนทีมงานทั้งนี้โอ้ทีมงานคอนวอยเขาคือหลายแต่ทั้งนี้ไปซอยทั้งพุ่นแน่ไปซอยทั้งเทิงแน่ ไปซอยทั้งเทิงแน่เด้อเที่ยวแล้วทั้งนี้หัน โอ้เนี่ยบ่เรือเพิ่นไปเบิ่งเรือบัดนี้ เบิ่งทางไหนได้เบิ่งทางไหนได้เรือ
รูปน้ำแจกทีมงานเนี่ยแต่ละคน
ป้าโธ่ ให้เฮาเบิ่งเรือก่อนเด้อ พูนครับพี่น้องเรืออยู่ฝั่งพูนครับพูนเขาจะเอาลงพูนตัวเรือนี่ ปาดก็อยู่ไกลแท้ อันนี้เรือน้อยดอกนี่ อยู่ไสมี บ่โอ้นี่เด้ทางนี้ก็มี โอ้ยพาเขามาปองจืนโพดนี่ ต้นไม้บังเบิดละพูดอยู่ฝั่งพุ่นเรือเนาะ ก็เจ้าขึ้นไปอยู่ฝั่งพุ่นเบิดซะดิ ไป พาก็ไปป้องไหน
ยังไปนี่
เออ ไปเบิ่งเหือไปอยากไปเบิ่งเหือได้ดิฮัน
มาแรงมาแรงไปเอามาแรงไปเอามือแรงเด้ถามมันนมเล่านี่
มาแรงเด้อมาแรงเด้อขันจะได้กรุ๊ปนั่น ไอไปเอาเงินไปพร้อม <laughs> ผ้าลัดไปละบาทนี่ โอ้จืนคักเนาะหม่องนี้เนาะกำลังตั้งเครื่อง
ให้แม่เด้อ
จ้าแม่สบายดีแม่
สบายดี
มาแล้วอีแม่ข่อยมาแล้วใส่ได้อีพ่อดิ
โอ้ย แหกมานให้แม่ก่อน
จ้าพากันมาถ่ายคลิปเหือว่าจากเบิ่งเหือน่ะเด้อนี่โอ้ยบ่ได้มีเพิ่น
จังหน่อยเพิ่นกำลังจัดแจงอยู่ลูก
โอ้มีเพิ่นบอกย่างคักเลยฝนตกห้ำเมื่อคืนพากันนอนอยู่ใต้ห้าน
แม่ก็แม่นแหละไปสั่นแล้ว
โดย ไปเบิ่งเหือเขาได้แม่เด้อ
เออโอเคแล้ว ลงมาลินอยู่พี่เด้อกลางเว้น
จ้าแม่จ้าจ้า โอ้คือป้าไปหาเสียงเพลงแต่บัดนี้ เพลงหยังละเติมอยู่บัดนี้
มีคนร้าย
คนหลายแล้วมันเป็นพี่เพ่งที่บัดนี่ โอ้ยนี่แม่นี่แม่เฮือแม่สิเห็นแล้วนี่ ไปพุ่นบัดเพ่งดังแห้งพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ยซูมบ่ได้แม่กล้องข่อยแม่ กล้องโกโปรมันซูมบ่ได้เนาะ โอ้ล่ะ ก็จะกำลังสิเตรียมการพี่น้องอยู่ฟังพุ่นไกลๆพุ่น กล้องโกโปรแล้วแน่บ่เห็นปานใด กันสิไปพุ่นก็มีเสียงเพลงบัดนี้ อยู่ใต้วัดน่ะบ่ เอาร้านขายพินบ่นี่ ห่วยบ่แม่นไม้พายเรือ ไม้พายเรือไปมันขายพิน โอ้ผู้คนบักหลายอยู่ทั้งผมมีฮอนสไลเดอร์ โอ้คักๆๆอยู่ทั้งนี้ แต่วันมีเสียงดนตรีเสียงเพลงนี่แหละมองเฮาสิท่ายยากพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มาเบิ่งเรือได้เห็นแต่ไม้พายพี่น้องนี่ ไม้พายเรือ โอ้สไลเดอร์อยู่บนน่ะบักหลายเลย เพลงอีหยังล่ะบัดนี้ ไล่พินซื่อๆที่ พี่เด้หมองเขาจะเอาเรือลง เอา มาเพลงบ่ฮอดดอกพี่น้อง เสียงเพลงบ่ฮอดดอกเนาะ มา ปาดอยู่ทั้งปีคนหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ล่างปีคนหลายครับอยู่หลังวัดเนี่ย โอ้ล่ะเบิ่งบรรยากาศในงานพี่น้องเปิดพุ่นสไลเดอร์อยู่ทั้งพุ่นอีก นี่มองท่าเอาเรือลงพี่น้อง คนเอาเรือลงไปแล้ว นี่เด้ลำหนึ่งกำลังบิดน้ำบอกอยู่นี่ ผู้สาวมาเบิ่งเรือบ่ผู้สาวสำหน่อยนี่เนาะสบายดี เอ้า สบายดีที่ซื้อมาเล่นนี้ซ้ำ สบายดีเล่นนี้เลย อยู่พี่แห้งหลายกว่าอยู่เทิงเนาะ อยู่เทิงยังว่าปานนี้ อยู่พี่สิหลายกว่าพี่น้องเฮาลงมาพี่ สถานที่ มองการละเล่นหลายกว่า มีสไลเดอร์ทั้งพุ่นนะครับมองของเด็กน้อยเล่นพี่น้องแล้วก็ ซุ่มขายของขายเครื่องหลายกว่าหลายกว่าทั้งเทิง ส่วนเรือ พุ่นเพิ่นกำลังสิซ้อมกัน เพราะว่าสิมีแข่งรอบเช้าอยู่พี่น้อง แข่งรอบเช้าแล้วก็สิแข่งรอบบ่ายบ่ แต่ว่าตอนแข่งนี่สิมาเบิ่งอยู่ออกแล้วลำนั้นออกแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้คืออยู่ไกลแต่เด้เขาอยากซูมได้เด้กล้องข่อยคือซูมบ่ได้เนาะโกโปรนี่เนาะ ไปแล้วไปแล้วพุ่น พุ่นบ่ทุ่งเส้นไส้อยู่พุ่นบ่
กูแหละ
โอ้ยกล้องโกโปรมันซูมบ่ได้พี่น้องโทรศัพท์จานร้อยบัตร ชาร์จแบตไว้อยู่ ก็เลยเอาโกโปรมาเก็บภาพ แต่ว่าตอนเพิ่นแข่งมันจะเริ่มอยู่ไส
กูแล้ว
เริ่มต้นบ่ขึ้นไปไกลบ่ อ๋อ โอ้จุดเริ่มต้นพี่น้องพุ่น ไกลเลยแม่นบ่
1,500 กิโล
โอ้
1,500 เมตร 1,500 เมตรประมาณ
โอ้คักหลายพี่น้องเอ้ยปีละเทื่อเนาะ บนสวงเงือน่ะปีละเทื่อซ้ำว่ะ
บ้านนึงมีเท่านี้
โป้นเขาเจ้าไปแล้วทั้งลางพุ่นน่ะ นี่ยังรับนี่กำลังสิออกพี่น้อง อยู่ฝั่งพุ่นเด้อฝั่งนี่สิเป็น อีกลำหนึงเพิ่นก็กำลังวิดน้ำออกอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้เพลงว่าแต่ใส่คือมวนแต่บัดนี่ โอ้ขายหยังเนาะนี่เนาะ ขายหยังเนาะ
ขนมควันเนาะ
ฮะ
ขนมควัน
ขนมควันโอ้ไอติมทอด
กินแล้วควันออกปาก
โอ้ไอติมทอดกินแล้วควันออกปากเพิ่นว่า ของหวานตัวนี้เนาะมีรถหยังแน่
อันนี้ไม่ใช่รถ
รถมอเตอร์ไซค์รถสามล้อตุ๊กๆจังสิบ่
บ่ ใส่รถกระป๋องมา
ว่าเอาอัน ให้จักถ้วยนะ
เอาเป็นถ้วย
ถ้วยเท่าไหร่
แต่เป็นเงินเก็บจะเป็นตัวนี้15,000
โดย
20,000 25,000
โอ้เอา15,000ครับพ่อคอยว่ากินบ่เบิดดอก
เลย
โอเคเดี๋ยวมาลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก็ได้นะครับมาเอาได้เด้อ แต่ว่ามันก็เป็นฝนตกมันก็เลยจืดแหน่จังหน่อยพี่น้อง ปกติเขาเจ้าว่านี่อยู่นี่ตกซุปี นะครับยามมีการมีงาน ช่วงนี้ช่วงเฮือเนี่ยหรือว่าแข่งเรือนี่ สิตกซุปี ปีนี้ก็ตกบ่เว้นนี่คือเก่าแต่ว่างานสองมือเฮาสิเป็นจังไดย่านฝนตกเบิดสองมืออยู่ นี่ครับพี่น้องท่าหมองเอาเรือลง สั้นทีรีเลย โอ้ไอติมควันข่อยขึ้นแล้ว นี่บ่แนวนี่บ่โอ้ลืมเบิ่ง ขนมควัน ขนมควันไปแนวไหนเนาะ โอเค ซิมบ่ ถือไว้ถือไว้ก่อนกล้องข่อยดับแล้ว เออมาแล้วเอา โอ้ขนมควัน
ขนมควัน
เป็นแนวนี้บ่ ออกดังเอาออกดังนึกคือยาสูบเนี่ย ผู้สาว กินว่าขนมควัน เอาบ่ผู้สาวขนมควันเอาบ่ ไว้ผู้สาวบ่เอา บ๊ายบาย <laughs> ผู้สาวอยากอายจานเล็ก ไปผู้สาวกินน้ำเนี่ย
เจ้าอายก็เจ้าอาย
<laughs> ว่าผู้สาวอยากอาย พุ่นละพี่น้องเส้นไส้อยู่ทั้งพุ่นละครับ นะครับเดี๋ยวจะไหนส่วงเพิ่นแข่งจังสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่าเรืออยู่นี่ประมาณ ได้ยินข่าวว่า ประมาณ20ลำ นะครับ ประมาณ20ลำพุ่นละ ไป โอเคเดี๋ยวจะได้ส่วงเพิ่นแข่งจังลงมาใหม่เนาะเนาะ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวกลับขึ้นไปเวทีก่อนตาเพิ่นแข่งก่อนเก็บภาพฝากพี่ตัวน้องเล็กๆน้อยๆครับ สบายดี